ชีวิตมันยากลำบาก
ลูกศิษย์หลายๆคนมาปรึกษาว่าอาจารย์ ตอนนี้แอบอยู่กับแฟนเนี่ย ยังไม่มีพิธีแต่งงานเนี่ย แล้วเราอยากจะมีบ้านมีรถซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันดีไหม <laughs> เนี่ยซึ่งประเด็นเหล่านี้จากที่เรามีประสบการณ์การให้คำปรึกษา เกี่ยวกับความรักหรือชีวิตคู่ของวัยหนุ่มสาวเนี่ย บางช่วงแรกมีความมุ่งมั่นสูงที่จะสร้างครอบครัว ทำงานเก็บตังค์ผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันต่างๆเหล่านี้ จากที่ติดตามมาเนี่ยความสำเร็จในจำนวน7คู่เนี่ย มีที่ เขาเรียกว่าร่วมกันผ่อนบ้านผ่อนรถก่อนพิธีแต่งงานหรือก่อน มีลูกหรือแอบอยู่เนี่ย หรือว่า มีความสำเร็จแค่2คู่ ส่วนอีก5คู่เนี่ยปัญหาวุ่นวายใช่ไหม เลิกกันบ้างทะเลาะกันมีคดีต่อกัน ว่าเป็นยังไงหรือบางคนก็ต้องมีปัญหาเยอะ เพราะนั้นหลักการของการที่จะมีบ้าน มีรถเขาบอกคนเราอยากจะรวยให้แต่งงานก็ถือว่าดีจะมีคู่ก็ถือว่าดีแต่หลักการก็คือว่า1เราต้องรู้ว่า1มิติเวลาโมเดลนี่เราเหมาะสำหรับการที่จะ มีบ้านมีรถเมื่อไหร่2มีคู่เมื่อไหร่ บางโมเดลบางมิติเนี่ย ไปหาคู่บ้านรถที่ดินจะมานะแต่ว่าบางคนเหมาะสำหรับการ มีเขาเรียกว่าใช้ชื่อร่วมกันซื้อร่วมกันซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันไม่มีปัญหาแต่บางโมเดลเนี่ยจะเจอปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยถ้าสนใจ ปรึกษาหรือมาปรึกษาจะดีมากเพราะลักษณะมีปัญหาครอบครัวเยอะในเรื่องของการซื้อบ้านก่อนแต่งหรือซื้อบ้านก่อน มีพิธีบางคนแอบอยู่กันก่อนแล้วไปซื้อบ้านร่วมกันในที่สุด ก็มีปัญหาตามมาเยอะๆนี่คือ เงื่อนไขหนึ่งหรือปัญหาหนึ่งที่เราประสบมาสวัสดีครับ อีกปัญหาหนึ่งที่
ชีวิตมันยากลำบาก จากปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ